วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บางนากันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมเข้ามา หาเจ้ากาฟิว นะครับ เพื่อนรัก นักกาฟิว เอาหน้าจอนะครับมาให้พี่โจ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอกันเลย เอ้ยเราต้องเอารถกอล์ฟไปสิเราเอาอะไรมานะ นี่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 รถกอล์ฟอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวเปิดหลังเอาอะไรกัน
ไม่เอาอะไรเลยไม่
สาวเอิร์ธเหมือนคนเมาไม่ส่างเลยจ้ะ
อะไรหนูกินแค่เป๊ปซี่เมื่อคืนนี้
อี กลมกลมหนึ่งกินสองคนเออเจนติกากินเบียร์
เจสสิกากินเบียร์
โอ้ นี่ครับ
เต้นว่าแม่นบัวอะไรคือหลายแท้อันคืออันไหน
อันนี้อะไรอะไรเจ้ากาฟิวนี่
คืออันนี้เหรอ
เออล่อมัน
อ๋อแล้วก็ไหนอีกหน้าจอคือไหน
นี่หน้าจอ
เอาหน้าจอหนูช่วยถือหน้าจอแล้วกันนะ
บ่ทันเปิดนี่นี่นี่มันต้องมีแผ่นนี่ด้วยเราขับรถเข้าไปไหมล่ะ
ไม่ล้อเดี๋ยวหนู ไม่ไม่เดี๋ยวหนูให้เขาโฟกลิฟต์มายก
ยกอะไรมันมีแค่แผ่นอันนี้ โกหกตัว
โอ้ยขอยแหงปึกอยู่แผ่นอันไหน
<laughs> นี่แผ่นนี้แล้วก็แผ่นพวกนี้
ค่อยก็ว่า
เอาขึ้นรถกอล์ฟพ่อได้อยู่
ได้เออข่อยแหงปึกอยู่อยังมาหาตัวข่อยเด้อแต่ผู้ชายตัวข่อยก็พอแห้งแล้ว
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
ดูเหมือนเราจะทุลักทุเลมาก
หน้ากล้องหน้าจอเลย สวงหรือยังสวงหรือยังพี่ท็อปอ่ะ
โอ้ยเรายังมาปวดหัวแท้ เรารีไหม
พี่ปวม
ลานั่งคุ้มมัน
ลาไปนั่งก็แพงคุณลาละ
บอสิบ่ขาดดินน่ะนะ
ยังก่อน
บอเพิ่นน่ะ
แม่ฝากดูเนี่ย
เออบ่ขาดดอก
ยังไม่ได้ไปถ่ายดอกมันติดโต๊ะ
ไป
วันนี้เราจะพาไป เอ่อดูอาการของกาฟิลที่
เออ คือถอยแห้งดิ
ที่โรงพยาบาลสนามเอามันเป็นเครื่องอะไรนะ
ฮะ
มันเป็นเครื่องมอไซค์ไหม
เติมเออ เติมสองที่ดิ
ใส่เนาะพอยโจ
เออ
โอ้ย
เอาคือเป็นตะบูบแต่
ทำไมรถ <laughs> บุกคือคน
<laughs> เติมน้ำมันเที่ยวบ่แต่เนี่ย
เบิร์ดจังเติมไหมมันแห้งจังเติม น้องฟางซิงอยู่ไหนเนาะ
ตอนนี้บางนานี่รถเข้ามาเต็มจนยัดจนจะไม่มีที่จอดแล้วฮะ
แอนเหลือแต่คนสื่อแล้วเนี่ย
ร้อยกว่าคัน นี่คือโรงซ่อม
ไอ้จ้อ
สวัสดีครับคนรอ <laughs> แหละฟองแกน
ทีมงานอาจารย์หน่อย กำลังบอกลอยหาสิบอยู่
กำลัง กำลังดู อ๋อตรงนี้ก็จะกลายเป็นโรงซ่อมดีๆนี่เอง
ไหนรถพี่น่ะ
นู้นในสุดคุณ
จะพูด
โอ้นี่นี่เขาขยับขยื่นออกมาแล้ว
นี่น้องจอดตรงนี้ เดี๋ยว ให้อ่าถามเดี๋ยวเราจะวนอีกรอบหนึ่ง
เออมัน
ไปหาทีมงานก่อนที่ชม
เราไปดูเราไปตรวจดูก่อนว่า ช่างเขาแกะอะไรไปบ้างละ
ก็รื้อไปได้เยอะแล้ว
เออเราเอาฝาข้างอะไรมาไว้ตรงนี้ก่อน อ๋อเพิ่นล่างให้ย่างไหมวะ
เพิ่นก็สิได้ใส่เฮาด้วยล่ะเนาะเพราะว่ามือเพิ่นเจ็บแหมอันอิหยังก็
ข้างนึงได้อยู่
สูตรเตาหมูกระทะ
<laughs> บ่ข้าง
ข่อยละเงือดหลาย
ข้างห้างข้างบ่ห้างก็ยังมาถึงหมูกระทะอีกอยู่ อ้าย อ๋อ
หน้าจอถืออยู่
นี่นี่คุณเอิร์ธ
จ๋าดูคุณรถดูอะไรไม่เป็นนะ
เขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนสายนี้ให้เราแล้วแต่ใช้หัวนี้หัวเดิม
อ๋อ เขาเรียกอะไรเดี๋ย
อ่าสายไฮดรอลิก
เนี่ย
ปกติสายเดิมมันจะเปื่อยขาดหลุดลุ่ยยุ่ยยับไปหมด
แต่เห็นเขาบอกว่าไม่เยอะนะ
เออมีหนึ่งสองเดี๋ยวนับดูก่อนนะ หนึ่งเส้นสองเส้นอ่ะมาดูทางนี้ สามสี่อ่ะ
เมื่อคืนแขนอัน ถือยังก่อ ถือเตามือเนียนค่ะใส่กับใบแท้อีกพี่น้อง นะเกิดมาสามสิบสองดีๆแล้วบชอบไหมแล้วชอบแบบว่า
หนึ่งสามสี่ อันนี้อันนี้อัดมาจากจากเดิมครับตัวนี้นี่ไม่ใช่ อันที่นับได้ก็ สี่แล้ว ไอ้ตัวนี้ยัง ไอ้ตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่างก็คงจะไล่เปลี่ยน ตอนนี้ไล่สายเมนไปก่อน ครับ ตอนนี้ไล่ไล่เปลี่ยนสายเมนไปก่อนเพราะว่าพวกนี้ถ้าปิดสาปิดฝาเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนยาก ก็เลย น่าจะมีหนึ่งนั่นแหละสี่สี่เส้นตรงนี้นะ สี่เส้นตรงนี้ คือ มันก็จะมารวมตรงนี้เลยเนี่ย ก็คือ เขาเรียกว่าสายเมนเมนปั๊ม
เปลี่ยนสาย
อ่าเปลี่ยนสายก่อนประการแรก
มันร้องแต่ตอนนี้
อะ เห็นเขาทำอะไรยกยกแยกแยกอยู่ประมาณนี้แหละพี่โจทำเนี่ย ในนี้แหละ แล้วก็มีฝั่งนี้ไหม แล้วดูก่อน เห็นพี่เขาเอาอะไรมาเสียบจิ้มตรงนี้นะที่สาวเอิร์ธทำคลิปไป เนี่ยเขาเสียบเข้าตรงนี้แหละ จิ้มดูว่า ตัวไหนผิดปกติบ้าง
สายสายเมน
นี่คือหน้าจอหน้าจอเจ้ากาฟิวครับ
เดี๋ยวเราให้เราพาพี่ท็อปไปหาทีมงานอาจารย์น้อยดีกว่าค่ะ
ไป ไปหาอาจารย์น้อยกัน
หาอาจารย์น้อยกัน
เกือบสองปีอ่ะ
ไปอยู่ยังหล่น
นะ
เอา เกินผู้โดยสารทั้งหลายรัดเข็มขัดน้ำเด้อ
ฮะ
มาข้างหน้ารัดเข็มขัดด้วยนะ
อะ อันนี้กับอายิโนโมโตะตัวนี้
อะไร อย่ามาอัน อ้าว วิดบ่เนาะวิดบ่เนาะ
เฮ้ย
บ่วิดกุ้งกีอยู่บอก
ช่วงนี้ทีมงานอาจารย์ก็ง่วนอยู่กับการซ่อมครับ
แมนแล้ว
โอ้ยมันจะเอารถคันนี้แหละมาขึ้นได้เลย
ตั้งแต่
นี่
บอแมนอันนี้เราใส่ในโรงงานข่อยตัวนี้ โชควัน หวาน ไปเราไปหาทีมงานอาจารย์กัน นี่กำลังม้างอยู่สามร้อยห้าสิบ
ว่างป่ะครับ
ว่างแล้วเนาะไปลุง
ใส่ใส่ใส่ได้มันบอก
ครับอายิโนโมโตะเลย
เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดใหม่นะครับถึงว่ามีกองน้องกับจวดจ้าเดี๋ยวนี้
จวดแล้ว
จวดแล้วครับแต่
พี่โจไปร้องให้เบิ่งแหน่ไป
เดี๋ยวนี้คือว่าค่าอย่างเดียวครับเดี๋ยวนี้ ติดอย่างเดียว
เรามีเงิน
ค่าค่าจอดค่าจอด
ไปพี่โจพาไปลองหน่อยปะ
ให้ได้ให้พี่หน่อยไป
ได้พี่โจพาไปลอง ไปสสวัสดีทีมช่างก่อน สวัสดีครับ <laughs> ได้หน้าจอมาแล้วครับผม ช่างก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ ทำงานทุกวันเลย อันนี้คือช่างใหญ่นะครับที่ ทำกาฟิลเจ้ากาฟิล เดี๋ยวเราไปดูกัน
บอให้เราเบาเลย
มันไม่ได้เปิด
โอ้ยพี่ท็อปทำไมไม่ น้อย
มาร์คทีคันนี้ก็ยังอยู่
แต่ที่จริงอ่ะปิดจองนะไม่รู้ว่ายังไงตอนนี้แต่นานมากแล้วใช่พี่เกพอซื้อในพอขั้นนี้
มาร์คทีบ่
ขั้นนี้กัน
มันเบิดดอกย่อยรถกอล์ฟนะ ตอนนี้พี่โจก็จะเอาหน้าจอนะครับ
นี่มาแล้วค่ะทีมงานอาจารย์เราพี่ท็อปพูด
มาลอง สวัสดีครับอาจารย์ครับ
พี่ท็อปพูดเลยนะพี่ท็อปเปิดไมค์ด้วย หน้าจออยู่นี่พี่น้อย พี่ท็อปพูดเลยเปิดเปิดไมค์ให้ด้วยนะเสียงดังนะ เสียงแตกเลยแม่
ให้พี่โจให้พี่โจ
บอกไปก่อนบอกไปก่อน
ค้นพบก็คือ
อ่ะ
เส้นเซอร์ของน้องเสียสองโซน
เซนเซอร์ตัวไหนครับ
อันนี้แม่นี่นี่
อ๋อนี่ที่คือปัญหาหลักอ่ะ
แม่ตัวนี้เสียแล้ว
พี่พี่อาวีเนี่ยยังก็
ก็ ยังก็เขาเรียกนะเส้นเซอร์ไอ้ปั๊มปั๊มหนึ่งปั๊มสองแต่ว่าบ้านเขาบอกกันเด่น
พี่พี่อาวีอยู่พี่ติ
เนี่ยซีวีอันนั้นเป็นซีวีน้อยควบคุม
เออครับ
ตัวนั้นมาเสียนี่มันเสียตัวนี้
อ๋อ
มันอ่านกันมาพอ
มันเป็นมันเป็นอีหยังนี่แรงดันน้ำมันหรือยัง
ถ้าเขาบอกกันมันเห็นงานมันเห็นอาทิตย์คือการวัดแรงดันของปั๊ม แล้วก็โปรแกรมของกล่องโปรแกรมของกล่องนี่เปิดบ่เต็มร้อย มาแค่ห้าสิบเดี๋ยวนี้กล้องถอดออกไปเลยจะส่งให้สร้างเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวนี้แล้วก็
กล้องตัวนอกนี่ป่ะครับ
กล้องตัวใหญ่เลย
ตัวนอกที่อยู่ข้างนอกนี่
แมนกล้องตัว ซี พี ยู มันนี่แล้วก็
เขาคือว่ามันขึ้นไฟเขียวอยู่
มันมันล็อกมันได้แค่ครึ่งนึงแล้วก็
อ๋อ
เนาะ สวิก สวิกไอ้ปั๊มแมนนวลน่ะเสีย
คือยังไง สวิตช์ปั๊มมันนอนตัวไหนครับ
อยู่หลังหมอน่ะ
อ๋อที่เขาเปิดตัวนี้ขึ้นมา
อ่านั่นแหละตัวนั้นเสีย
ปลั๊กคันเร่งอ่ะ
แม่นตัวนั้นเสีย
เออขันมันดันมันก็จะวิ่ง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 ขึ้น
เออนั่นแหละตัวนั้นมันเสีย
อันนี้เป็นภาษา
มันเล่นในเร่งว่าถึงสิบ
อะไรนะ ถ้าคุณผู้ชมดูอยู่ อันนี้เป็นภาษาท้องถิ่น
อ่า
ภาษาจ้างดาวครับ
ไอตัวปรับคันเร่งแมนนวลมันพังใช่ไหม
เออนั่นแหละพูดกลาง คุณผู้ชมเรามีหลายภาค
มันก็เลยปรับไม่ถึงสิบใช่ไหม
เนี่ย
ตอนนี้ถึงหรือยังครับ
อ่าอันนี้ยังไม่ถึงครับเพราะว่าลูกน้องเสียอยู่
อย่าพูดใครกบบอกนะ
โอ้ได้เลยครับ
พี่น้อยถือกล่องถือหน้าจอไปดูแล้ว
เออเราไปดูอาจารย์ใส่
แล้วน้องน้องเขาฆ่าตัวตายไปหนึ่งสายหนีคนนั้นไปเข้าห้องน้ำ
มันระเบิด
แล้ว
เออตอนระเบิดล่องพอดีเลยอ่าเดี๋ยวเอาปากกล้องเลยเด้อเดี๋ยวข่อยไปเข้าน้ำเพราะปัญญาพิษปุ๊บพากันอันปุ๊บตุ้มเลยเปียกเลือดฟังอีก
ไอ้สาย
ไอ้
ทำไมให้ด้วยดิ
ไอ้ไอ้กระบอกกลาง กลางไปก่อนตัวเม่นโมแตก
อ๋อ ที่มันเคยเห็ดมาใหม่น่ะดิแล้วมันก็แตกอีก
ไอ้นั่น แม้แต่มองข้อเรื่องย่ำมาเลยหนึ่ง
อ๋อที่ที่ผมอ่านมาใหม่น่ะที่ไปโชว์ท่วงกันน่ะ
บุ้มเลย แมน
ที่ว่าสายไม่สายเดียวจะเปลี่ยนมากดิ
นั่นละแต่นั่นแหละทราบก็ยังอยู่หันอยู่แต่ข้อเลย
เขาเจ้าเอารถหยังขึ้นนะเกรดเดอร์บ่
ใช่แล้ว รถแทรกเตอร์เหรอใช่ไหม ไปอาจารย์จัดไปจัดไปฟันแทงๆเลยนะเจ้าเนี้ย เชือดไปเลย ตังค์ก็เยอะ
เว้าดี
อ่า ค่าแรงค่าแรงใส่ค่าแรงถอดประกอบกองกองหน้าจอเฉพาะค่าแรงอย่างเดียวนี่สองแสนเจ็ด
แม่
แมน
แต่ค่าถอดประกอบด้วยครับผม
แมน
ค่าจอดคิดมือละสี่พันครับ
อันคอยคอย
ค่าจอด
แต่ว่าถ้าเจ้าอยากจบแบบยังไงเอามาเล่นพอดีสามล้างจบเลย
จะเอื้อน คอยจะเอื้อนนะนี่
ที่บอกว่าทั้งเบิร์ดคือเป็นศูนย์
ว่าแมนคอยจะเอื้อนในพวกของห่างมาตัดเอาดอก
ว่าบาป
คือว่าคิดแล้วก็สิบ่คุ้มดอกกันนอนค่าใส่หน้าจอสองแสน
ว่าที่แรก ที่แรกนึกว่าแต่ไอ้มอเตอร์ที่ห้างเซ็ตใหม่มันก็ได้ ถอดมอเตอร์อีกขั้นหนึ่งมาล่อมือใส่ได้เอาอย่างนี้คือปัญหานี่คือเราเช็คแล้วไปแล้ว เอาเฮ็ด เอากล้องอีกขั้นหนึ่งมาติด เอามอเตอร์อีกขั้นหนึ่งมาใส่อ่าใส่ได้
ใช้ได้
ปกติ
ตัวนี้คือมอเตอร์ที่เอาซื้อใช่ไหมกับว่าได้
พี่น้อย แม่
ได้ได้มอเตอร์ก็เอาใส่ได้
อาจารย์บอกสิมาแม่ เอาเริ่มใหม่พี่น้อยขออนุญาตถ่ายทำค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายทำพี่โจไหมพี่น้อยหน่อย
ที่ ฮะ
พี่โจ
ตัวนี้มาใน หน้าจอ
พี่น้อยเสียบไปที่เสื้อเลย
ไม่
อย่า พี่น้อย
อ๋อ
เออ
อ๋อมันขึ้นแอล
นั่นละ
อี ดี
ไอ้จอยอีมันมันขาด
อย่างนี้มันก็ไม่ไม่นั่นนะเนาะ
เจ้านั่นละเจ้านั่นละ
ค้างด้วยครับหน้าจอค้าง
อ๋อ
ก็คือผมปิดสวิตช์แล้วแต่หน้าจอยังติดอยู่เลยครับ ไม่ไม่ใช่แล้วครับในนี้มันน่าจะมีปัญหาที่จอแล้วล่ะ
อย่า
ต้องแก้ไขครับ
อย่าอย่า อย่าอย่าอย่าไปใส่มันเดี๋ยวมันจะเข้าไปหาตัวนี้เข้าใส่ไว้
นี่มันปิดยังไม่เปิด
เนี่ย เอา เอาเอาล้อมแบบเป็นนวลไปก่อนว่าความเร็วของมันถือใจได้ยังถ้าว่าถือใจเม่นกับอัดขึ้นไปโหลดก็ว่าสี่ร้อยแปดสิบไปโหลดเขาไม่ได้อัดสายเองหรอก
ว้าย เว้าดี
มันเป็นแนวได้เซลบางล่าแฮกเตอร์
ช่างบอกว่าหน้าจอค้างปิดสวิตช์แล้วหน้าจอก็ยังทำงานอยู่
เอาดีๆเด้อกาฟิวเอ้ย
อ้าวออกมาจวดกันเลย เขาต้องอยู่ฟังเลยนี่มันยังสิบ่อันตราย
เอาพี่ท็อปเสียบไมค์ไว้หนูจะไม่พูดให้พี่ท็อปพูด
ทางเราก็สาวคุยหาผู้สาวมาจากไม่เสียบกันแล้วเลย
บอกเพื่อนนี่ล่ะ
บอล่ะแล้วรู้อยู่
สาวโทรมาแล้วที่พูด
<laughs> พี่โจก็ได้ อ่ะออกจากมือมันนะจ๊ะ มือมันจะขยับนะจ๊ะ
ปวดไปน้ำหลด
รถกอล์ฟ
เสียบไว้โลดที่คอเสื้อเจ้านั่นแหละ
มาดูกาฟิลกันครับหลังจากที่อาจารย์น้อย
อ้างพวกว่าหันยังกันถือเกียร์
อาจารย์น้อยเขา ตั้งแรงดันน้ำมันนะครับไม่ควัน ควันนี่มาเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้าครับสำหรับการทำงานของเจ้ากาฟิลครับ ฝากติดตามช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซ เพจ ที แอนด์ ที รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ